ถ่ายแล้วก็เว้าโลดนิ้วยาเนี่ยละเอียดแล้วเนาะมันนี่นะ พอให้นิ้วถ่ายเลย
ค่ะ
เดี๋ยวยังเอ็ด
เมนูเที่ยงนี้คือ ลาบก้อย <laughs>
ต้มปลา
ทอดปลา
ฮะ ต้มปลากับอะไรนะ
นี่ไงกำลัง
อันนี้ลาบลาบเนื้อวัวเหรอ
ใส่แล้ว
ลาบงูอ่ะ
มั่วสารคามบ่ บนุ
ไม่รู้ลุงจิมมี่ซื้อมา
อันนี้เป็น พี่ลุงจิมมี่ซื้อมา
แต่ว่าไม่ใช่นึกว่างัวสารคามเขาส่งมาตอนนั้นไม่ใช่เนาะ
ไม่
ตอนนั้นส่งมาบอก ลุงจิมมันซื้อมาบอกวันเกิดเพื่อน
อ๋ออันนี้คือลุงจิมซื้อมาวันเกิดเนี่ยเหรอ
ใช่แกซื้อมาเลี้ยงเหรอซื้อมาเลี้ยงเพราะว่าแกทำงานไม่ได้แล้วแกก็เลยเป็นค่ากับข้าวให้
อ๋อ
เพราะที่เตะเสาผมนะมันมีเขาเลยว่า
อ๋อ
เฮ็ดเที่ยงมา
เราวันละเมตรสาวคุณบอก
ถ้ามาวันเสาร์
พอดีไม่ได้มากข้าวกินข้าวเจ้า ป้าแตนชอบกินข้าวเจ้า วันนี้ห้ามไม่แล้วกินข้าวเจ้า
มันมีอิ่มเนอะวะ
เสียงหัวเราะลุง
เป็นเอกลักษณ์ขนาด
เอกลักษณ์ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เรื่องเอาเลยเลยมันอันนั้นก็ทิ้ง ไม่เห็นนะยุทธเฮือนอันนั้นหลายอยู่
มะเขือพวงบอก
มันไม่ได้แล้วไม่มาเอามะเขือพวงเลยเอิญมาเฮงอยู่บ้าน อยากบ้านมึงนูเอิญมามาไปเลย
บักแข้ง
เออมาแข็ง
หัวไผ่
อืม
นั่นล่ะบ้านนี่บ้านเธอเกินมาแข็งพะเลิบมาแหง
แต่ว่าบางกก็เอิญมาแห้ง มาแห้งมาแห้ง
บ้านโอ้ยหีบกะโอ้ยหีบกะเอิญมาแข็ง
อืม
มาแข็ง อะไรก็มะเขือพวงใช่ไหม
มะเขือพวง
ไอ้มอนเสียงน้อย
แต่มันพอแล้วพ่อกาบันนี้ก็แล้วยังไปเอาเบอร์นั้น มันใบมะตูมซาอุ
โอ้ยแมงวันนี่ก็ บ่ลึกเว้ย
โอ้ในแผ่นอันนี้นะนุนี่เบิ้งเบิ้งเปล่าเธอ
อันนั้น
แผ่นติดแมงวัน
ต่อสามพันบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ เขาจะตัดเนี่ยบ่ต่อจะตัดนะบ่ยังไว้ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวยี่สิบห้าเส้นบ่ยังพอดีนะไว้
อืม โอ้ยเขาจะมีเหาะบัด
ลากไปมันต่ำแล้วคุณลากข้างนอกคุณ
ข้าวเฮายังไม่ได้โพสต์ได้บ่ไม่พอแล้วบ่
จัก
ก่อน โอ้ยกระดาษนี่กระดาษนี่ก็เชื่อที่สุดคือ อันนี้ก็แม่เรามาจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะนุนะนุ
ฮะ อะไร
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดใช่ไหม
น่าจะใช่
อืม เพราะว่าได้ยินมันพูดว่า เอาก็ ถ้วยค่อยมาส่งให้เด้อเพิ่นว่าอันนี้ห้ามอัน อัน เล่ เล่
บอกว่าลากมาลาก
เอาอันนี้ไปส่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดหน่อยลูก หน้านี่ถ้วยเนี่ย
มานะคะ
ไปส่ง ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ไปเลย
เป็นคณะที่เพิ่น
เอาไปส่ง เอา แม่นใดข้าวมันเป็นอย่างนี้บ่ มันมีซุกบ่เลย
อืม
เร็วๆ มาซีมึงดู
อะไรก่อน ฮะ ชิมอะไร
ข้าวนี่แหละมันสุกอยู่บ่ลูก
ซุก สุกแล้ว
สุกเนาะ แม่นบ่
มาแล้ว
เอาเอาไปมีว่ามันไม่ได้ข้าวเย็นเนาะ อ้อมีบ่ อ้อมีบ่
นี่พอแล้วไม่เหลือ
แม่นบ่นิว
เละไปก็ไม่ดี ค่อยแซ่บ
พอบ่ซ้ำให้กินกินกัน
เพื่อเด็กน้อยพร้อมได้เนาะเอ้ย
อืม
เพื่อเด็กน้อยเขาพร้อมได้เอาที่ข้าวน้ำมาอีก
มันหลายเลยบ่
เด็กน้อยพร้อมได้
กินมันก็ยังเต็มอยู่ เขามันแต่มือได้หลายมือ
เอาเอาควันออกควันออกไม่ต้องเอาเสื้อ ควันออกไปเพื่อใกล้ ได้หลายมื้อแล้วไปเพื่อใกล้กินทักที
โดดน้ำมาแล้วลุจะ
นั่นล่ะโอ้ย ลูกน้องฉันเนี่ย
นำทีมโดยน้ำมนต์
อืม บาเพิ่มมากินข้าว ไม่ได้กินข้าวแต่เช้านะโม อยากมากินข้าวเลยครับไปแล้วลืมแล้ว ก็เหลือนี่นะไปจิ้มมาได้นอนด้วย ก็เหลือนุ่งจิ้มมาได้นี่
อืม เนี่ย
เอาไว้ชื่อยานี่ เอาไว้ไหน
เอาเอาไปให้ไก่เอาไปให้ไก่อันนุ่มมันนั้นเดี๋ยวได้อยังบอกเข้าได้นุ่มมันนั้นก็เอาเก็บเอาหมดเลย เอาไปให้ไก่หมดเลยได้บ่
ได้อยู่
เออเอาเลยเอาเอาไปให้ไก่หมดนะ
โอ้ไก่อยู่ในคอกนะบอก
ฮะ
ไก่อยู่ในคอกใช่ไหม
เออไก่อยู่ในคอกเอาไปว่านน้ำมันเลย
แป๊บนึง อ๋อเข้าเต็มปี๊บเลยยังว่ามีได้เข้า
ไปเลย
อิหยัง
มันเข้าหลายมือแล้ว
ปู
มันเข้าเย็น
เอาเข้าเย็นแล้ว
เอาไปเลยไปใกล้หมดนะข้าวเย็นนะ มันหลายมือแล้วไม่เป็น
โอ้เขาไม่กินนะบอก
เออค่ะไม่กินมันเป็นข้าวเย็นลูก
โอ้เขาไม่ได้เวลากินเนาะ
จ้า โอ้ยตาเอ้ยมีเห็นหงเถอะเนาะ เบิ่งในนิ้ว
แปดนาทีแล้วเนาะก็ขออนุญาตลงเป็น
อ่า
ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะท่านนี้